หมอโรงพยาบาลกันทรลักษ์สุดกลั้นปมกัมพูชาขอส่งผู้ป่วยข้ามมารักษายันไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าสัญชาติไหนแต่คุณโจมตีโรงพยาบาลเราพังหมดแล้วข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูคลิปจากนายแพทย์ชยุทธแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อโรงพยาบาลกันทรลักษ์ซึ่งได้ถ่ายคลิปโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก รวมถึง เฟซบุ๊ก ระบุถึงกรณีรับข่าวลือว่ามีการติดต่อขอให้ช่วยดูแลผู้ป่วยจากฝั่งประเทศกัมพูชาซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงหรือไม่แต่โดยหลักการทางการแพทย์ต้องรักษาพยาบาลตามหลักมนุษยธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติหรือเลือกสัญชาติไหนซึ่งหมอดิวได้ระบุนะคะว่าสวัสดีจากอำเภอกันทรลักษ์ในวันที่สามสิบกรกฎาคมแม้จะมีการเจรจาหยุดยิงไปแล้วแต่สถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนสูงระหว่างนี้หมอก็ได้รับรายงานข่าวแปลกๆว่ามีการเจรจาขอให้ส่งตัวผู้ป่วยจากฝั่งกัมพูชามารับการรักษาที่ไทยได้หรือไม่อย่างไรเป็นการขอความช่วยเหลือซึ่งสมมุติว่ารายงานข่าวอาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ในแง่จรรยาบรรณแพทย์พวกเรารักษาคนไข้ไม่เลือกสัญชาติอยู่แล้วเพียงแต่ฟังดีๆนะครับคุณยิงใส่โรงพยาบาลและพลเรือนของเราไปแล้วทุกโรงพยาบาลในพื้นที่ที่คุณโจมตีกลายเป็นพื้นที่อันตรายกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความปลอดภัยแล้วประชาชนคนไทยในพื้นที่ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้วจะให้รับคุณมารักษาที่ไหนไม่มีที่ให้รักษาแล้วครับสิ่งที่คุณโจมตีโจมตีพยาบาลและบ้านเรือนประชาชนไม่ได้เรียกว่าการปะทะไม่ได้เรียกว่าสงครามเขาเรียกว่าอาชญากรรมไม่มีที่ไหนในโลกทำกันไม่มีประเทศใดในโลกทำแบบนี้โจมตีโรงพยาบาลยิงใส่พลเรือนเพราะฉะนั้นไม่มีที่ไหนเหลือให้รับรักษาเพราะแม้แต่ประชาชนที่นี่หลายหมื่นหลายแสนคนก็ไม่มีที่รักษาสิ่งที่คุณทำขาดความเป็นมนุษย์อย่างมากหยุดยิงให้ได้จริงๆก่อนหยุดโจมตีพลเรือนหยุดยิงใส่โรงพยาบาลแล้วหาสันติวิธีอยู่ร่วมกันเถอะครับได้โปรดคนเดือดร้อนมากเกินพอแล้วครับขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ